โต๊ะจีนพังงานเลี้ยงกร่อยซะแล้วครับ สาลิกาดงพ่ายคาบ้าน ฉลองเจ้าของทีมใหม่ไม่เป็นไปตามความประสงค์ครับ เล่นดี สิบห้า นาทีเท่านั้น ก่อนที่จะพ่ายกับท็อตแนมฮอสเปอร์ไป สอง ประตูต่อ สาม ในเกมนัดแรกครับที่นิวคาสเซิลนั้นมีเจ้าของทีมใหม่ เจอกันครับที่ บีแหลมสิงห์ทีวี เกมนี้เนี่ยแฟนฟุตบอลนิวคาสเซิลคึกคักเป็นพิเศษเลยครับ หลังจากการเข้ามาเทคโอเวอร์ของซาอุดิอาระเบีย ยาเซอร์ อารุมายานครับ ประธานคนใหม่มาพร้อมกับอามันดา สเตปลี ท่ามกลางพวกบรรดาเศรษฐีอาหรับวันนี้เนี่ยมากันเต็มสนามเซนต์เจมส์พาร์คไปหมดเลยครับ ทุกคนนั้นแต่งตัวกันมาแบบเต็มที่ครับ หวังว่าจะพลิกวิกฤตแล้วก็เป็นโอกาสครั้งสำคัญในครั้งนี้หน้าสนามก็มีการ ประท้วงกันด้วยนะครับ นั่นก็คือภาพของจามาล คาชอกกีครับ ซึ่งถูกสังหารโหดนะครับ แล้วก็ยังมีการถือป้ายครับ เชื่อว่าจะมีการประท้วงแบบนี้ไปเรื่อยๆ เกี่ยวกับราชวงศ์ซาอุดิอาระเบียที่เข้ามาเทคโอเวอร์ทีม หลังจากที่นิวคาสเซิลในยุคนี้ครับ น่าสนใจเลยทีเดียวครับ พ้นจาก สิบสี่ ปีของไมค์แอชลีย์เป็นที่เรียบร้อย มาที่เกมนะครับที่เซนต์เจมส์พาร์คครับ หนึ่งนาทีกับ สี่สิบเก้า วินาทีครับนิวคาสเซิลออกนำเร็วเลยครับ ด้วยลูกโค้งลูกนี้ครับของคาลัมวิลสัน โอ้โห สตาร์ทได้ทีเด็ดจริงๆครับ บรรดาผู้บริหารเนี่ยดีใจกันแบบสุดๆไปเลย ดูลูกนี้ครับของมากินโยเปิดเข้ามาแล้วโฉบตัดหน้าครับเข้ามาควิดเข้าไป หนึ่งศูนย์ ครับนำเร็วจริงๆ โอ้โห มาเป็น perfect start เลยครับของ นิวคาสเซิลในเกมนี้ อย่างไรก็ตามครับพอสเปอร์เริ่มตามลำได้ครับ ประตูตีเสมอครับลูกนี้มาจากตองเกียนดอมเบเล่ยิงได้เด็ดขาดจริงครับ เลกลอนครับไหลเข้ามาแล้ว จามาลอสเซลนี่ยืนบังทุกสิ่งทุกอย่างไปหมดเลยครับ โดยเฉพาะเพื่อนร่วมทีม เป็นท่าประจำของเขาครับ แล้วก็ลูกนี้ประตูแรกในฤดูกาลครับของฟุตบอลลีกของแฮร์รี่เคน ดีดลูกนี้ผ่านมือคาร์ดาโลเข้าไป เคนเนี่ย คิดว่าลูกนี้ล้ำหน้านะครับ แต่พอไปเช็ค วี อาร์ แล้วดูนั่นแหละครับ มีอยู่หนึ่งคนอยู่ไกลๆนั่นแหละครับที่ไม่เช็คขึ้นมามันกินโยครับ แล้วก็เลยโดนดีดเข้าไป สเปอร์พลิกนำแล้วครับ สองประตูต่อหนึ่งครับ นูโน่ แล้วหลังจากนั้นนะครับเลกาลอนครับเข้าไปบอกกับผู้ตัดสินนะครับแล้วก็เอริกไดเออร์ครับ ได้ไปแจ้งให้กับทีมแพทย์ของนิวคาสเซิลครับพอลแคตเตอร์สัน มีแฟนฟุตบอลนั้น อยู่บนอัฒจันทร์นะครับแล้วก็เกิดอาการวูบครับพาส่งโรงพยาบาลเกมหยุดไปประมาณสิบกว่านาทีครับกลับมาสู้กันต่อ หยุดไปตอนนั้นเนี่ยนาทีที่สี่สิบเอ็ดนะครับแล้วกลับมาเล่นเดี๋ยวเดียวเท่านั้นเองครับสเปอร์ก็มาได้ประตูที่สามครับลูกนี้ต่อบอลกันอย่างสวยงามครับแฮร์รี่เคนหักเข้าไปที่ซนฮึงมิน มายิงเข้าไปครับตีซนครับคนดัง ช่วงหลังเนี่ยมามีข่าวกับจีซูครับพวกบลิงก็ตกใจกันใหญ่ครับนี่ซนยิงโชว์เลยครับวันนี้ สามหนึ่ง ไปเลยครับ จากนั้น นิวคาสเซิล ปรับเปลี่ยนผู้เล่นก็แล้วอะไรก็แล้วครับแล้วก็มาเหลือสิบคนครับโอ้โหจอนเอ้ยนะครับจอนโจเชลวี่ โดนใบเหลืองใบที่สองครับใบแรกเนี่ยไม่น่าโดนครับก่อนหน้านี้คุมอารมณ์ไม่อยู่ใบนี้ ต้องดักไว้ครับเพราะเลกาลอนเนี่ยเร่งเครื่องมาแล้วเรียบร้อยครับเหลือสิบคนครับนิวคาสเซิล โอ้โหสตีฟ บรูซคุมทีมนัดที่ หนึ่งพัน เป่าปากปูดเลยครับ รับรู้ชะตาตัวเอง จอห์นโจเชลวี่ แต่กลายเป็นนิวคาสเซิลครับที่ มีโอกาสในเกมนี้ต่อไปเปิดลูกนี้มาแล้วก็โชคร้ายครับเอริกไดเออร์สกัดเข้าประตูตัวเองแต่สุดท้ายครับไล่ไม่ทันนิวคาสเซิลแพ้ สองสาม ครับต้องลุ้นกันต่อในยุคใหม่ครับของ สาลิกาดงแห่งไทยไซด์นิวคาสเซิลยูไนเต็ด ถ้าว่ากันตามเชิงนะครับในเกมนี้ต้องยอมรับครับว่านิวคาสเซิล ความคึกคักความสนุกสนานตลอดทั้งสัปดาห์ที่ผ่านมาครับมันหายไปหลังจากผ่านไป สิบห้า นาทีแรกของเกมนะครับเกมนี้เนี่ยถือว่าเป็นการเปิดทุกแผลให้ได้เห็นเลยครับทั้งคุณภาพของผู้จัดการทีมคุณภาพของนักฟุตบอลแล้วก็คุณภาพของการเล่นนะครับก็ต้องลุ้นกันต่อครับว่านิวคาสเซิลจะแก้ปัญหาการเล่นแบบไม่มีแผนการเล่นยืนห่างการเข้าบอลช้าการ build up ไม่มีได้ขนาดไหนและเร็วขนาดไหนครับตอนนี้ต้องแก้ไขก่อนเป็นลำดับแรกสำหรับสาลิกาดงทีมนี้นะครับ ขอบคุณทุกท่านครับสำหรับการติดตามฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเอาไว้ด้วยครับที่ บีแหลมสิงห์ YouTube แห่งนี้ครับ บีแหลมสิงห์ทีวีวันนี้สวัสดีครับอาจารย์ ติดตามชมคลิปไฮไลท์ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกทุกคู่ทั้งฤดูกาลดูฟรีที่ True ไอ ดี